สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องพังฟ้าใส Family นะครับผม วันนี้เราจะมาดูน้องรุ่งฟ้าเล่นนะครับผม โดยที่ไม่มีพี่โกโก้นะครับ มาดูว่าเขาจะเล่นยังไง อ่ะถอยถอยถอยออกไปข้างนอกแล้ว ฮะ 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 ออกไปเลยนี่นี่นี่ ถอย ออกไปข้างนอกเลย คอยดูว่า ไม่มีโกโก้แล้วเขาจะเล่นยังไงครับ เราได้ ล่ามโกโก้ไว้ก่อนนะครับผม เพื่อที่จะดูว่า น้องรุ่งฟ้า จะเล่นเหมือนทุกวันไหมครับ เริ่มจาก มานี่ของกินแล้วครับ มาเล่นกับของกินแล้วครับ เพราะว่าไม่มีเพื่อนครับ วันนี้ยังไปไม่ถึงฟุตบอลนะครับ ดูว่าเขาจะเล่นฟุตบอลไหมถ้าไม่มีเพื่อนเล่น โอ้ ใหญ่ใหญ่ เจอแล้วครับเพื่อน ไม่แย่แย่ให้เขาวิ่งตามมา ไม่ได้สนใจว่าเป็นของกินนะครับผม คือเป็นของเล่นของนางไปหมดแล้วครับ ก็ยังวิ่งเล่นสนุกอยู่ครับผม โอ้ย โอ้โห ไปเลยครับโกโก้ เอาแล้ว ไปแย่จนโกโก้หลุดจนได้ครับ พยายามว่าจะลองดูว่าไม่มีโกโก้แล้วก็จะทำยังไงก็ไปแย่จนหลุดมาจนได้ครับ เพราะว่ายังไงก็ เล่นกับเพื่อนก็ยังสนุกกว่าเล่นคนเดียวครับ เน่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 ต้นไม้ต้นไม้หมอต้นไม้หมอ รู้สึกว่าจะ ชอบเหลือเกินครับการพังต้นไม้ เขาไปไหนเขาไปไหนฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้ อ่ะ เอาละ ของเล่นสนุกมาแล้วครับ สนุกแล้วเขาแล้วครับ ได้มีเพื่อนเล่นแล้ว เราชอบที่จะไปแหย่โกโก้นะครับ โกโก้ก็ชอบด้วยนะครับ อ้าว ทำไงต่ออ่ะ เอา เร็ว ทำไมเอาเอาเอา เริ่มเล่นขี้แล้ว <laughs> ขู่โกโก้ เห็น เห็นเขาเล่นสนุกก็มีความสุขครับผม <laughs> เพราะว่าช้างเขาจะได้ไม่เครียดครับ ยังไงก็ต้องให้เขาเล่นครับ ถ้าเขาเครียดก็จะเป็น อันตรายต่อช้างครับผม เพราะว่า ถ้าเครียดแล้ว ร่างกายอ่อนแอ ภูมิต้านทานอ่อนแอ เขาก็จะ อาจมีโอกาสได้เป็น มีโอกาสได้ เอ้ยไม่ใช่ มีโอกาสเป็นเฮอร์ปี้ ไวรัสเฮอร์ปี้มากขึ้นเท่านั้นนะครับผม ถ้าเขาเครียดหรือไม่ว่าเขาอ่อนแอ แต่ถ้าร่างกายสมบูรณ์ ร่างกายแข็งแรง เล่นได้ปกติอย่างนี้ ไวรัสเฮอร์ปี้ก็จะมีโอกาสเป็นน้อยมากครับ หรือไม่เป็นเลยครับ เราก็ต้องให้เขาเล่นเพื่อให้ ร่างกายเขา แข็งแรงไม่เครียด <laughs> ไล่กันสนุกเลยครับอ๋อ <laughs> อ่า ไดมอนด์ก็อยากจะเล่นกับรุ่งฟ้าเหมือนกันครับ อ่า หยุดเล่นหยุดเล่นยังนี่
หยุดเล่นแล้ว
แม่ แม่ก็ไม่อยากให้เล่นครับ <laughs> แม่ไม่อยากให้เล่นกับโกโก้นะครับ แต่มีเหลือ ที่น้องรุ่งฟ้าจะยอม ในเมื่อเรื่องสนุกอยู่ตรงหน้า อ่า สนุกกันใหญ่เลยครับ โอ้โห
โอ้โหวิ่งคอแล้ววิ่ง วิ่งเหมือนพี่ตูน ว้าววิ่งเหมือนพี่ตูนยังไง
<laughs> น้องไดมอนด์บอกว่าวิ่งเหมือนพี่ตูนเลยครับ <laughs> ครับก็ ขอพักแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า แดดเริ่มร้อนแล้วก็จะเอาแม่แสนรักเข้าหลักนะครับผม ให้เขาตากแดดได้รับวิตามินดีพอแล้วครับ อันนี้ก็จะเริ่มเข้าร่มแล้วครับผม ก่อนที่จะให้กิน อาหารว่างตอนเช้าแล้วก็เอาออกไป กินหญ้า เดินกินหญ้าครับผม ครับก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับ <laughs> โอ้โห พังส่งท้ายก็ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม การกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับ ทางฟ้าใส Family ของเรานะครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามก็ สวัสดีครับผม